กลับมาครั้งนี้เนี่ยจะมาสยบคลื่นใต้น้ำหรือมาสู้กับม็อบกันโดยตรงเลยนะครับเราก็ไปถามทางด้านของคุณศักดานพสิทธิ์ซึ่งเป็นอดีตโฆษกของพรรคเพื่อไทยนะครับคุณผู้ชมก็มองว่าอาจจะเป็นไปได้นะครับที่คุณณัฐวุฒิเนี่ยอาจจะมาสยบคลื่นใต้น้ำเพราะว่าคุณสมบัติความรู้ความสามารถของคุณณัฐวุฒิเนี่ยก็ดูเหมือนจะสอดคล้องกับสถานการณ์ทางการเมืองในตอนนี้ไปฟังเสียงคุณศักดาดูหน่อยครับ
ค่ะ
คุณสมบัติของคุณณัฐวุฒิเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเขาก็มีความสามารถที่จะ เจรจาหว่านล้อมหรือพูดคุยกับแกนนำของพรรคประชาชนได้หรือมวลสมาชิกของพรรคประชาชนได้เพราะ เขาก็มีแนวความคิดอุดมคติอุดมการณ์เหมือนกันด้วยเหมือนกัน ประการที่สองเนี่ย นอกจากพรรคประชาชนแล้วเนี่ย ยัง มีคนที่อยากจะ ไม่ให้รัฐบาลนี้เดินต่อไป ภารกิจตรงนี้ก็จะเป็นภารกิจของคุณเต้นที่จะต้อง พูดจาสื่อสารให้เห็นว่ารัฐบาลนี้ยังมีความเข้มแข็งไม่สมควรที่จะไปก่อน กาลเวลา
คุณศักดานะครับให้ความเห็นน่าสนใจนะครับเป็นการตอกย้ำชัดเลยว่าคุณณัฐวุฒิเนี่ยจะประสานจับมือกับทางฝั่งพรรคประชาชนได้เพราะว่าบางอย่างก็มีอุดมการณ์ที่ตรงกันนะครับสังเกตได้ชัดๆจากการประกาศยุติบทบาททางการเมืองกับพรรคเพื่อไทยเมื่อ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมปีที่แล้วนะครับตอนนั้นเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเพื่อไทยไปจับมือกับพรรคสองลุงนะครับแล้วก็ฉีกสัญญา เอ็ม โอ ยู กับก้าวไกลก็เลยทำให้คุณณัฐวุฒิประกาศยุติบทบาทคุณศักดานะครับยังให้ความเห็นด้วยบอกว่าไม่ใช่แค่คุณณัฐวุฒินะครับที่ถูกเรียกกลับมาเพื่อปกป้องนายกรัฐมนตรีแพทองธารแต่ยังมีอีกหลายคนนะครับที่เป็นคนเก่าคนแก่ของคุณทักษิณถูกเรียกกลับมาช่วยงานในฐานะของที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีคุณศักดามองว่าการที่คุณณัฐวุฒิยอมกลืนเลือดกลืนเนื้อตัวเองเนี่ยก็เพราะว่าคุณณัฐวุฒิยังมีจิตใจของคนการเมืองแล้วก็ตัวช่วยของรัฐบาลและนายกรัฐมนตรีหมดแล้วใช่หรือไม่จึงต้องการที่จะใช้บริการคุณณัฐวุฒิไปฟังเสียงดูหน่อยครับ
แต่มันมีข้อ ท้วงติงที่คนตั้งข้อสังเกตอยู่ว่า จำเป็นต้องมาดำรงตำแหน่งไหม แล้วมาดำรงตำแหน่งแม้ไม่ได้เป็นตำแหน่งทางการเมืองที่กฎหมายห้ามก็ตาม
อยู่เบื้องหลังทำไมไม่อยู่เบื้องหลัง
อยู่เบื้องหลังก็อยู่ได้ก็สามารถที่จะทำได้ อันนี้แหละมันเป็นข้อจำกัดว่าวันนี้เนี่ยตัวช่วยของรัฐบาลก็ดี ตัวช่วยของท่านนายกเองก็ดี หมดแล้วใช่ไหมจึงจำเป็นต้องใช้บริการคุณณัฐวุฒิและ จำเป็นต้องให้คุณณัฐวุฒิกลืนเลือด
ส่วนเรื่องที่คุณอนุทินกับคุณเนวินไปพบคุณทักษิณที่บ้านจันทร์เนี่ยนะคะ คุณศักดามองว่านักการเมืองเนี่ยเวลาที่เขาพบกันปฏิเสธไม่ได้ มันต้องมีประเด็นทางการเมืองค่ะ ถ้าหากสังเกตท่าทีคุณอนุทิน คือตอนแรกปฏิเสธใช่ไหมแล้วบอกสื่อว่าวู้ไร้สาระ
ครับ
แล้วสุดท้ายอีกวันมายอมรับว่า ไปจริงๆก็สันนิษฐานได้ว่าเรื่องที่คุยกันน่ะต้องเป็นเรื่องลับที่ไม่ต้องการให้ใครรู้แน่ๆคุณศักดาคาดว่าคุณเนวินอาจจะไปคุยกับคุณทักษิณสี่เรื่องหลักๆอย่างเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญเรื่องพรบประชามติพรบนิรโทษกรรมแล้วก็นโยบายเรือธงของรัฐบาลโดยเฉพาะเรื่อง Entertainment Complex ค่ะคุณศักดาบอกว่าคุณเนวินเนี่ยต้องการเรื่องนี้รวมไปถึงเรื่องเช่าที่ดินด้วย
รัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยจะมีเรือธงอยู่หนึ่งเรือในเรื่องของ การทำคอมเพล็กซ์ ในพื้นที่ของทันทำคอมเพล็กซ์เนี่ย กาสิโนเนี่ย มันก็มีหลายคนที่อยากจะได้ในหลายพื้นที่ ผมตั้งข้อสังเกต ข้อสังเกตนะ ว่าคุณเนวินมีโอกาสที่อยากจะได้เรื่องนี้และเข้าพูดคุยหารือเรื่องนี้เพื่อแลกเปลี่ยนกับเรือธงที่รัฐบาลจะต้องทำอีกหลายอย่างไหมโดยเฉพาะประเด็นสุดท้ายการให้เช่าที่ดิน เก้าสิบเก้า ปีก็เป็นประเด็นทาง การเมืองด้วยเหมือนกันที่รัฐบาลนี้ถูกติงมาว่าเป็นรัฐบาลขายชาติ
อืมเป็นสี่เรื่องที่คุณศักดาได้วิเคราะห์ไว้ว่าแก้รัฐธรรมนูญเรื่องประชามตินะคะพรบประชามติพรบนิรโทษกรรมแล้วก็เรือธงของรัฐบาลนโยบายต่างๆแต่ทีนี้เอ๊ะแล้วประเด็นที่สังคมให้ความสงสัยว่าคือมันสืบเนื่องมาจากวันเกิดคุณเนวินแหละที่คุณเนวินบอกให้หมอช้างที่ตอนทำพิธีประกรรมช้างอ่ะอวยพรคุณอนุทินให้เป็นนายก
อืม ครับ
คุยเรื่องนี้ด้วยหรือเปล่าคุณศักดานพสิทธิ์อดีตโฆษกพรรคเพื่อไทยนะคะกรณีที่คุณเนวินกับคุณอนุทินเนี่ยเข้าพบคุณทักษิณที่บ้านจันทร์สองล่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานอกเหนือจากการวิเคราะห์ว่าจะเป็นเรื่องของนโยบายเรือธงรัฐบาลเรื่องของพรบประชามติพรบนิรโทษกรรมแล้วก็เรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่น่าจะมีการคุยกันแล้วเนี่ยเรื่องของความเป็นไปได้ที่คุณอนุทินจะเป็นนายกรัฐมนตรีคุณศักดามองว่าน่าจะไม่ได้มีการคุยกันเรื่องนี้คือมองแล้วว่ามันไม่มีไม่มีความจำเป็นจะต้องมาทำแบบนี้ค่ะหมายถึงว่าตั้งใจมาคุยกันเพราะเรื่องนี้คุณศักดามองว่าคือถ้าหากว่าเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองคุณอนุทินก็มีสิทธิ์อันชอบธรรมอยู่แล้วที่จะขึ้นมาเพราะเป็นหนึ่งในรายชื่อแคนดิเดตถูกไหมคะ
ครับ
ไม่จำเป็นจะต้องมาคุยกันแอบคุยกันหรือล็อบบี้กันตรงนี้ตอนนี้คุณศักดาบอกว่าการที่คุณเนวินเข้าพบคุณทักษิณไม่ได้หมายความว่าเขาดีกันแล้วนะแต่มันคือการดีลไม่ใช่ดีแต่เป็นดีลนะคะดีลกันมากกว่าเพราะว่าการเมืองเป็นเรื่องของผลประโยชน์เพราะฉะนั้นประโยคที่ว่ามันจบแล้วครับนายคุณศักดาบอกมันมีอยู่จริงแล้วก็ไม่มีอยู่จริงก็ได้ค่ะ
นักการเมืองต้องมีวาทกรรมนักการเมืองต้องมีประโยคทองสำหรับที่จะต้องสื่อสารแต่นักการเมืองก็มี การสร้าง วิกฤตเป็นโอกาสได้ด้วยเหมือนกัน คำว่าจบแล้วนาย มันไม่จบจริงหรอกครับในทางการเมือง ในถึงจุดที่ตราบใดยังเล่นการเมืองอยู่มันไม่ใช่คนทะเลาะกันแล้วก็ไม่ ไม่มองหน้า ฝังหุ่นกันไปตลอดแต่ในทางการเมืองบางช่วงบางตอนจะต้องประสานกันเพราะไม่มีใครสามารถได้กำลังแบบ เบ็ดเสร็จเด็ดขาดฉะนั้นเมื่อถึงเวลาที่จะต้องอ่อนก็ต้องอ่อน วันนั้นเขาแข็งเขาก็ต้องใช้ภาษานั้นแต่พอถึงเวลานี้มันมีความจำเป็นการอยู่ร่วม เพื่อประสานประโยชน์ ประโยชน์ในที่นี้อาจจะเป็นประโยชน์ของประชาชนหรือประโยชน์ส่วนตัวก็สุดแท้แต่แต่ต้องอ่อนเพื่อให้เดินต่อไปได้ฉะนั้นคำว่าจบแล้วนาย มีอยู่จริงและไม่มีอยู่จริง
นี่นะครับคุณศักดาก็บอกด้วยว่าสุดท้ายแล้ว สมการทางการเมืองของพรรคภูมิใจไทยนะครับก็คือนายเนวินและนายอนุทินนะครับก็อาจจะต้องอยู่ฝ่ายอนุรักษ์นิยมอนุรักษ์นิยมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยในเมื่อพรรคพลังประชารัฐและก็รวมไทยสร้างชาติเนี่ยตอนนี้ก็เรียกว่าอยู่ในสถานะของสารวันเตี้ยลงนะครับแล้วก็เชื่อว่าหากพรรคเพื่อไทยไม่สามารถเป็นรัฐบาลได้คุณทักษิณก็จะไปจับมือกับคุณเนวินเช่นเดิมส่วนพรรคประชาชนก็ยังคงถูกทอดทิ้งให้โดดเดี่ยวนะครับเว้นเสียแต่ว่าปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยพรรคประชาชนจะชนะการเลือกตั้งอย่างขาดรอยจึงจะกลับมารุ่งโรจน์ได้อีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ